สวัสดียามเช้าๆครับสำหรับเช้านี้ก็พามาชมบรรยากาศ บริเวณสระใหญ่ร่องกะดีครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้อง ชาวบ้านทำมาหากิน ใส่หมองใส่ตาข่าย ไปชมกันครับพี่น้อง ปลาตองได้กี่ตัว สองสามตัว ตาข่ายหกเซนเหรอ ตาข่ายห้าหกเซน ได้ปลาตอง ฮะ ครับนี่เป็นบรรยากาศบริเวณสระใหญ่ร่องกะดีครับ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆยามเช้าพี่น้องทำมาหากินนะครับ มาใส่หมองใส่ตาข่าย หาปลา ใส่ไว้ช่วงยามแลงนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยามเช้าก็มากู้มอง กู้ตาข่ายนะครับ เพื่อหาปลา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทปลาขาวนะครับ ปลาขาว มาเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่ชอบหาปลานะครับ เป็นการใส่มอง หรือว่าใส่ตาข่ายนะครับ เพื่อหาปลา หาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ พามาชมบรรยากาศยามเช้าๆนำครับพี่น้อง สวยงามยามเช้าๆครับ มาชมบรรยากาศกันครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ